เป็นการทูลลา ครั้งสุดท้ายในปีนี้ค่ะ เพราะพรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับพุทธคยาค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นนาถะของโลก ผู้ทรงเป็นดวงประทีปดวงเดียวในพุทธเขต 3ค่ะ เราทั้งหลายนั้นได้มาเข้าเฝ้าเป็นวาระสุดท้ายค่ะ ก็คงจะมีวาระต่อๆไป เพื่อการถวายความนอบน้อมด้วยอามิสบูชาปฏิบัติบูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าถึงการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยการเข้าไปกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้ง เจริญอริยมรรคมีองค์8ค่ะ ขณะนี้ประตูของวิหารได้ปิดแล้วค่ะนะคะ เราก็คงจะจำได้นั่นคือวิหารอันประณีตที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันประณีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ นี้ก็คงจำได้อีกใช่ไหมคะ ว่าคือใครผู้ประณีตผู้ยิ่งใหญ่ผู้ดูแลพระพุทธศาสนา ท่านตั้งจิตไว้โดยชอบว่าจะมา เข้าถึงการบวชในพุทธศาสนาอีกประมาณ 25 ครั้งค่ะ อนาคาลิกะ ธัมมปาละค่ะ เป็น ชาวศรีลังกาผู้เกื้อกูลต่อพระพุทธศาสนานะคะ และพระศาสนานั้นเป็นพระศาสนาที่เกื้อกูลให้ท่านนั้นได้รับประโยชน์สูงสุดเพื่อเข้าถึงธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ นี้ภิกษุทั้งหลายกำลังออกจากวิหาร กันทั้งหมดแล้วนะคะ ค่ะ ก็ กราบทูลลา พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงเป็นดวงประทีปดวงเดียวในพุทธเขต 3ผู้แสดงธรรมงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดค่ะ เราได้มาถวาย ดอกไม้ที่เป็นช่องดงามนะคะ ต่างชาติเห็นก็ปลาบปลื้มยินดีกับกุศลที่ได้ทำกันเอาไว้ค่ะ เขามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นมาลาที่งดงามควรค่าแก่การบูชาพระรัตนตรัย เราก็คงได้ร่วมเจริญกุศลกันต่อไปนะคะ จนกว่าจะถึงอนุปาทาปรินิพพานที่ตั้งเป้าหมายกันเอาไว้ กราบน้อมน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นดวงประทีปดวงเดียวในพุทธเขต 3ด้วยเสียงก้าวค่ะ ขอทุกท่านจงมีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ